ขออัลลอฮ์ได้ให้เผยความจริงให้รู้จริงเป็นจริงให้เท็จเป็นเท็จให้ปรากฏแก่ใจเราด้วยขอต่ออัลลอฮ์ให้ช่วยเหลือด้วยแล้วถ้าเบื้องลึกลึกลึกเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำผิดเปลี่ยนซะคือผมฝากเอาไว้นะครับว่าทุกคนเลยไม่ว่าใครก็ตามแต่ถ้าเราทำสิ่งหนึ่งฟังให้ดีนะนี่แฟร์มากๆเลยนะถ้าเราทำสิ่งหนึ่งอยู่แล้วมีคนมาบอกเราว่าที่ทำอยู่มันผิดนะมันบาปนะฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะจะบอกสดๆตัวต่อตัวหรือจะบอกผ่านสื่อออนไลน์สื่อรูปแบบไหนก็ตามแต่เรารับรู้แล้วว่ามีคนมาบอกเราว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันบาปนะมันผิดนะมันบาปเล็กหรือบาปใหญ่อะไรก็ว่าไปฟังให้ดีวิธีจัดการถามตัวเองก่อนเลยกลัวอัลลอฮ์ไหมบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ไหมอยากจะทำสิ่งที่ถูกต้องไหมถามตัวเองก่อนเลยข้อที่หนึ่งตอบคำถามแรกให้ได้ก่อนถ้าบอกกลัวอัลลอฮ์อยากจะทำสิ่งที่ถูกนะอัลลอฮ์ผ่านไปข้อ2ได้แต่ถ้าไม่สนข้อ1ไม่ต้องเตรียมไปตอบอัลลอฮ์ให้ได้และอัลลอฮ์โดนนะบอกเลยนะถ้าผิดจริงโดนแน่นอนอุลามะบอกไว้แล้วความรู้ประเด็นไปถึงเขาแล้วตัวเองเป็นประเด็นเลยและตัวเองรับรู้ถึงการแย้งที่คนอื่นแย้งต่อตัวเราแล้วเป็นประเด็นเรียบร้อยแล้วตัวเองเป็นประเด็นเลยนะวาญิบฟัดดูอีนเลยเหนือเขาฟัดดูอีนเขาจะฟัดดูอีนปะจำเป็นเหนือเขาเลยเขาต้องหาความจริงในประเด็นนั้นเลยที่เกี่ยวกับตัวเขาถ้าตอบข้อที่1ผ่านกลัวอัลลอฮ์อยากจะทำให้สิ่งที่ถูกต้องนะอัลลอฮ์ข้อที่2ฝ่ายที่เขาบอกว่าเราทำผิดเขานำเสนอหลักฐานอะไรเขานำเสนอหลักฐานอะไรเรามีความสามารถใช่ไหมปัญญาเรียนปริญญาตรีปริญญาโทได้สารพัดอย่าบอกนะไม่เข้าใจอย่าบอกนะขอร้องศึกษาหลักฐานที่อีกฝ่ายหนึ่งนำเสนอมาสุดความสามารถไหมเขาบอกว่าอย่างนี้งี้ผิดนะเขานำเสนอเต็มไปหมดแบ่งเวลาอ่านไหมย้ำนะมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับตัวเราโดยตรงเลยนะไม่มีเวลาไม่ได้ครับต้องหาเวลาครับตัดเรื่องไร้สาระออกเอาเรื่องนี้ครับเพราะมันจะเป็นบาปหรือมันจะเป็นไม่บาปเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องเราสวรรค์นรกนะตัดเรื่องไร้สาระออกครับมาศึกษาเรื่องนี้ดูอ่านด้วยใจที่เปิดอยากจะเก้าไม่ต้องไปสนคนเตือนอาจจะเกลียดเขาอาจจะไม่ชอบเขาดูที่เนื้อหาที่เขานำเสนอว่าเราผิดจริงไหมเขานำเสนอว่าเราผิดอ่านด้วยความจริงใจแต่ปัญหามันจะเกิดอะไรรู้ป่ะต้องทำใจเลยผมบอกมุสลิมใหม่ไปด้วยเขาจะไปยึดโต๊ะครูอีกฝั่งหนึ่งที่เขานับถือปัญหาเลยและโต๊ะครูอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไงนำเสนอหลักฐานว่าที่เขาทำอะไรแล้วถูกแล้วไม่เป็นไรนั่นแหละต้องทำงานหนักมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้กี่เรื่องย้ำเลยคุณต้องบริสุทธิ์ใจจริงๆนะคือต้องเตือนใจตัวเองเลยนะอยากจะทำของถูกอ่านในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเราทำผิดอ่านเสร็จปุ๊บอาจารย์ที่รับนับถืออยู่เขาก็นำเสนอหลักฐาน เท่าที่สามารถศึกษาเท่าที่สามารถแล้วถามใจตัวเองดูจะให้ฝั่งไหนถ้าใจเราเนี่ยอัลลอฮ์ช่วยเหลือลึกๆขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วยอัลลอฮุมะอารินัลฮักกะฮักกอขออัลลอฮ์ได้ให้เผยความจริงให้รู้จริงเป็นจริงให้เท็จเป็นเท็จให้ปรากฏแก่ใจเราด้วยขอต่ออัลลอฮ์ให้ช่วยเหลือด้วยแล้วถ้าเบื้องลึกลึกลึกเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำผิดเปลี่ยนซะเปลี่ยนอันนี้คือวิธีที่ผมนำเสนอแบบเป็นกลางสุดแล้วให้ไปพิจารณาตัวเองถามใจตัวเองก่อนเลยเพราะปัญหามันยุ่งเพราะเวลามันมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เขานับถือแล้วเป็นระดับโต๊ะครูและอาจารย์ลากภาษาหลับตำรามันเป็นตะบุงเหมือนกันมันจะวุ่นตรงนี้ผมก็บอกมุสลิมใหม่ต้องทำใจครับเป็นบททดสอบที่อัลลอฮ์ทดสอบเรา